มีพระอรหันต์รูปหนึ่งเบิ่งแล้วมีความอัศจรรย์ อัศจรรย์ตรงที่ว่าเพิ่นอยู่ในครรภ์ของแม่นี่ถึงเจ็ดปี เจ็ดเดือน เจ็ดมื้อ ท่านผู้ฟังครับ ลองหลับตาเบิ่งดูว่าแค่ปีหนึ่งก็ทรมานแล้วเนาะ สองปีก็สิส่ำใด สามปีก็แฮ่งหลายเติบ อันนี้เจ็ดปีพู้นเดะ ประวัติของพระรูปนี้มีมาอยู่จริงในสมัยพระพุทธเจ้า เพิ่นก็ได้รับผู้เลิศทางด้านมีลาภมากนั่นเองครับ พระสีวลีเถระเคยเห็นบ่ว่าพระสีวลีคือไผนอ ผู้หลายคนก็สิยังสงสัย เข้าวัดนำวัดวาต่างๆนี่ หลายคนก็เคยสิเห็นอยู่เนาะรูปปั้นที่มีพระถือบาตรถือกลดอยู่จั่งซั้น อาจสิปั้นไว้ให้ญาติโยมได้ไปบูชาสักการะของเพิ่นอยู่ นั่นรูปพระองค์นั้นคือพระสีวลี แล้วเป็นเหตุหยังคนไทยจึงได้รับความนิยมเลื่อมใสบูชาเพิ่น พระสีวลีนี่เพิ่นเป็นเจ้าชายอยู่ในโกริยวงศ์ ออกบวชอยู่ในสำนักของพระสารีบุตรนะ ประวัติโดยย่อของเพิ่น เพิ่นเลยบรรลุเป็นพระอรหันต์นี่ในขณะที่เพิ่นกำลังปลงผมคือปลงเกศานั่นเอง หลังจากเพิ่นได้ออกผนวชแล้วนี่ เพิ่นก็เป็นคนที่มีลาภสักการะหลายเติบ ด้วยกุศลกรรมที่เพิ่นได้เฮ็ดมาในอดีตนั่นแหละ ด้วยเหตุนี้แหละ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ได้รับให้การยกย่องเพิ่นว่าเป็นผู้เลิศในทางผู้มีลาภมากนั่นเอง พระสีวลีนี่เป็นโอรสของพระนางสุปวาทผู้เป็นพระราชธิดาของมหากษัตริย์แห่งกรุงโกริยะอยู่ในพระครรภ์ถึงเจ็ดปี เจ็ดเดือน เจ็ดมื้อ คิดเบิ่งเป็นหยังว่าอยู่ได้หลายปานนั้น อัศจรรย์แท้เด้นี่ พ่อพระนางเพิ่นเพิ่นทรงครรภ์อยู่ในหั้นนั่น แม่เพิ่นนี่ก็สมบูรณ์ด้วยลาภสักการะคือกันเด้ ขณะอยู่ในครรภ์ บัดที่นี่พ่อประสูติออกมาก็ประสูติคลอดออกมาง่าย ด้วยว่าพระพุทธเจ้านี่เพิ่นก็ได้ให้พระราชทานพรว่า ขอให้พระนางสุปวาสาจงมีความสุขปราศจากโรคาพยาธิ ประสูติพระราชบุตรผู้บ่มีโรคเถิด นี่คือคำของพระพุทธเจ้าเพิ่นได้ประทานให้พระนาง บัดที่นี้พอประสูติออกมาก็ประสูติออกมาง่าย บรรดาของประยูรญาติทั้งหลายก็ได้ถวายพระนามว่าสีวลีกุมาร ในขณะที่ประสูติอยู่ในตอนนั้นก็มีการนิมนต์พระพุทธเจ้าให้มาเสวยภัตตาหารตลอดถึงเจ็ดมื้อ พระพุทธเจ้าแล้วก็พร้อมพระสงฆ์ก็เลยเลยมาฉันภัตตาหารนะตลอดเจ็ดมื้อตามที่ได้รับการนิมนต์มา พอพระสีวลีได้เจริญถึงวัยหนุ่มแล้วนี้ เพิ่นก็ได้ออกบวช บวชอยู่ในสำนักของพระสารีบุตรนั่นแหละ ได้บรรลุเป็นอรหันต์ในเวลาต่อมาขณะที่เพิ่นกำลังปลงผมอยู่ นี่คืออานิสงส์ของเพิ่นในอดีตเนาะ ของบุญที่ได้เฮ็ดมา จากนั้นก็สมบูรณ์ด้วยลาภสักการะบ่ขาดด้วยปัจจัยสี่ทั้งหลายนี่แหละ ครับก็ได้เป็นเหตุของการได้รับยกย่องว่าเป็นผู้มีลาภมาก บัดที่นี้มากล่าวถึงทางความเชื่อของไทยเฮานะครับว่านำวัดต่างๆนี่เป็นหยังส่วนมากก็สิมีแต่รูปพระสีวลี อ่า ถือบาตรถือกลดแล้วก็ญาติโยมเข้าวัดแล้วก็เข้าไปจุดธูปบูชาขอโชคขอลาภไป มีความเชื่อว่าถ้าได้บูชาแล้วก็ถือว่าสิได้รับโชคได้ลาภเงินทองไหลมาเทมา ซึ่งคนไทยก็มีความเชื่ออีก อีกแบบนึงก็คือว่าการเล่ามาต่อๆกัน ก็คือการไปขอหวยน่ะเนาะครับท่านผู้ฟัง มีอันแม่ใหญ่ผู้หนึ่งเลาไปอันจุดธูปอยู่ต้นมะขามต้นนั้นว่าซั่น เลาได้มาสองตัว สองตัวก็ถูก ถูกอยู่สองสามเทื่อ เขาก็เลยซากันบัดทีนี้ ไทพี่น้องเราก็สิมักซากันไปจั่งซั้น ซากันไปว่าต้นไม้นี่คือต้นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์ นี่ความเชื่อการซากัน การเฮ็ดหยังตามตามกัน บางทีก็คันบ่ได้พิจารณาตรึกตรองให้ดีแล้วก็ ก็เฮ็ดเหตุให้เจ้าของนี่ฉิบหายได้คือกันเด้ครับท่านผู้ฟัง อ่ะ มากล่าวถึงว่าเขาซากันว่าผู้หญิงผู้หนึ่งเนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเคยได้รับพรในสมัยพุทธกาลคือหญิงสาวผู้นั้นน่ะเพิ่นชื่อว่านางสุภาวดี เกิดอยู่ในตระกูลพ่อค้า นางสุภาวดีนี่เพิ่นมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา และก็นับถือพระสีวลีหลายคักเติบว่าซั่น พ่อเพิ่นนี่ได้ฟังธรรมลึกซึ้งจากพระสีวลี พระสีวลีเพิ่นก็ได้ให้ศีลให้พร พอให้พรให้พรให้พระนางนี่กล่าวด้วยว่าขอให้พระนางนี่จงเจริญด้วยทรัพย์สิน เงินทองจากการค้าขาย เงินทองไหลมาเทมาพอสมควรมุ่งมาดปรารถนาด้วยเถิดว่าซั่น ก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาเนี่ยล่ะเนาะ เวลาไปกราบสักการะเพิ่น เพิ่นก็ให้ศีลให้พร เพิ่นก็อวยพรเป็นประโยคจั่งซี้แหละ ให้ค้าขายร่ำรวยเลยอีหล่าอีนางเอ้ย ไปจั่งซั้น บัดที่นี้หลังจากที่นางสุภาวดีนี่เพิ่นได้รับพรจากพระสีวลีแล้ว บ่ว่านางผู้ที่เป็นแม่เป็นพ่อไปค้าขายอยู่หม้องใดก็ซ่าง ขายดีว่าซั่น ขายของขายดี ขายเทน้ำเทท่า มีกำไรหลั่งไหลเข้ามาซุเทื่อ บ่เคยขาดทุนจักเทื่อ ซึ่งนางสุภาวดีนั้นก็ได้เลยเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ซากันมาเรื่อยๆ ชื่อชื่อนั้นก็เลยขึ้นชื่อว่านางกวักนั่นเอง อ่า พอเว้าถึงนางกวักเนี่ย คนไทยหมู่เฮาทั้งหลายเริ่มอ๋อเลยเนาะ อ๋อ นี่คือเหตุมาของคำว่านางกวัก นางกวักคือนางสุภาวดีนั่นเองครับ ท่านผู้ฟังครับ เกี่ยวโยงกันไปเลยเนาะว่ามีการปั้นนางกวักมาที่นี่นำวัด อ้าว เห็นบ่ ส่วนมากนำวัดนำวาก็สิเห็นปั้นนางกวักมาที่นี่ นอกจากไปกราบไหว้พระสีวลีรูปปั้นแล้ว ยังมาเห็นนางกวักอีก ขอโชคขอลาภเพิ่มขึ้นอีกบาดทีนี้ ซากันไปเรื่อยๆครับ อ้าวก็ถือว่าเป็นความเชื่อความศรัทธาของอ่าเลื่อมใสของแต่ละบุคคลนะครับเนาะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเขาสิซาหลายปานใดก็ช่างเนาะว่าเรื่องราวสิเป็นจั่งใดก็ช่าง สิ่งที่เป็นแก่นแท้สำคัญที่สุดก็คือธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปได้ศึกษาแล้วก็เอามานำปฏิบัติเราก็สิสามารถที่จะดูด้วยปัจจตัง ดูด้วยเจ้าของเองว่ามันเกิดความอัศจรรย์ได้ส่ำใด เป็นแท้แน่นอนครับ พระธรรมนี่แหละครับ เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้สมปรารถนาได้ทุกอย่าง ถ้าเราปฏิบัติถึงจุดจุดนั้น ครับนั่นเป็นเรื่องราวของเหตุของนางกวักก็มาจากพระสีวลีนี่เองนะครับ พระสีวลีก็คือเป็นผู้ที่มีลาภมากที่ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้า นับได้ว่าเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งที่มีความอัศจรรย์ในเรื่องของการอยู่ในครรภ์เช่นกัน ขอจบไปในเรื่องราวของประวัติพระอรหันต์รูปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ